เต็มระบบครับ ตู้ปลาขาว ตู้ปลาดำ GZS ไว้ก็คือตัวนี้ GZS แต่มันมี 2 สีนะครับ มันมีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำอ่ะโอเค 3 เครื่อง 3 ตาอยู่ผม BossPC เหมือนเช่นเคย เดี๋ยววันนี้เรามาดูสเปคต่างๆ ที่ลูกค้าสั่งประกอบกันว่ามีอะไรบ้าง detail อะไรเป็นยังไงบ้าง ไปดูเครื่องที่ ถามว่าถูกไหมมันก็ 20,000 กว่าบาท เดี๋ยวดูราคาเต็มๆก่อนนะครับ 22,380 แต่สเปคก็ค่อนข้างที่จะ full option อยู่นะครับ เป็น Intel i5 Gen 12 ครับ 12 400F นะครับ เป็นตัว 6 core 12 thread Turbo 4.4 GHz ครับ แล้วก็ RAM 16 GB ครับ DDR4 bus 3200 จาก Hisinmi ครับ M.2 NVMe ครับ จาก Hikvision E 3000 Read Speed 3,500 เมกความจุตัวนี้ 512 GB นั่นเองครับ การ์ดจอครับ AMD Radeon Power Color Fighter ครับถ้ากูจะพูดยาวไปไหนเนี่ยก็คือ RX 6500 XT แหละ ง่ายๆ 4 GB G DDR6 เป็นตัว 2 พัดลมนะครับ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวเมมบอร์ดตัวนี้เป็น Gigabyte H6 เอ้ยไม่ใช่ดิ Gigabyte A520M ไม่ใช่ดิ Gigabyte H610M ถูกแล้วนะครับ Gigabyte H610M K DDR4 นั่นเองครับ แล้วก็มาพร้อมกับ power supply ครับ เป็นตัว 600 วัตต์จาก Xigmatek นั่นเองครับ อยู่ในกล่องตรงนี้มันซ่อน power นะเคสตัวนี้นะ power อยู่ในกล่องตรงนี้ อันนี้คือชุดน้ำครับ ชุดน้ำ2ตอน 240 มม จาก Tsunami สายน้ำร้อนน้ำเย็นอยู่ตรงนี้นะครับ สายหนามากเพราะมันเป็นโมเดลใหม่ อันนี้คือตัวปั๊มน้ำนะครับ นี่ลอกได้นะอย่างนี้ เคสตัวนี้คือSama GZS White สีขาวนะครับ เปลี่ยนไฟได้นะครับ ด้านข้างเป็นกระจก ฝาข้างก็เป็นกระจกนะครับ สังเกตว่าไฟชุดน้ำไฟอะไรเนี่ยตามกันทั้งระบบเลยนะครับ ด้านหน้าพัดลม 3 ตัวครับ แล้วก็ด้านหลังพัดลม 1 ตัว พัดลมชุดน้ำอีก 2 ตัวตามนี้เลย จบเรียบร้อยครับ 22,380 บาท เดี๋ยวปิดให้ลูกค้าคืนก่อน เดี๋ยวโดนด่า เอาถ่ายคลิปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเคลียร์นะครับ อ่ะ ต่อมาครับ เครื่องนี้ 30,000 ไม่ใช่ดิ เครื่องนี้ 47,290 นะครับ 47,290 สเปคตัวเครื่องครับ เป็น Intel Core i5 13 400F ครับ 10 Core 16 Thread Turbo 4.6 GHz ครับ แรม 32 GB ครับ DDR4 bus 3,200 ครับ จาก XPG ก็คือใส่8 GB คูณ 4 นะครับ ตามนี้เลย แล้วก็ M.2 ครับ เป็น NVMe ครับ จาก Hikvision ครับ Read Speed 3,500 เมก512 GB นั่นเองครับ เมมบอร์ดตัวนี้เป็น ASUS Prime ครับ B760M A Wi-Fi นั่นเองครับ แล้วก็มาพร้อมกับชุดน้ำครับ 3 ตอนครับ 360 มม ครับ จากสึนามิใส่อยู่ด้านบนตรงนี้ นี่เต็มระบบอย่างนี้สายน้ำร้อนน้ำเย็นตรงนี้นะครับ อันนี้คือตัวปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำก็เนี่ยดึงออกได้อย่างนี้ นี่ อ่ะโอเค เมมบอร์ดก็คือรองรับ Wi-Fi ด้วย เพราะว่าลูกค้า request มาว่าอยากได้บอร์ดที่มัน support Wi-Fi ด้วยนะครับผมจะได้ไม่ต้องไปซื้อ USB Wi-Fi หรือว่าต่อสายแลนอะไรให้มันยุ่งยากนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมต้องแจ้งตามตรงว่า ต่อสายแลนนะมันดีกว่าอยู่แล้ว มันเน็ตมันจะ 100%มากกว่า การ์ดจอครับ MSI Ventus ครับ GeForce RTX 4070 เป็นตัว 12 จิกนั่นเองครับ เป็นตัว 2 พัดลมตามนี้จากแบรนด์ MSI นะครับ แล้วก็ Power Supply ครับ เป็นตัว 700 วัตต์ 80 พัทไว้จาก Xigmatek นั่นเองครับอ่ะจบเรียบร้อยครับ เคสตัวนี้ก็คือ Tsunami Vision 1262 V2 ก็คือเวอร์ชัน2 นั่นเองครับ เวอร์ชัน2 เนี่ยพัดลมในเครื่องจะมาให้ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ อันนี้ 3 ใช่ปะอันนี้ 1 นะครับ รวมกับพัดลมชุดน้ำ3 ตอนก็เป็นพัดลมทั้งหมด 7 ตัว รีโมทเปลี่ยนไฟได้ อย่างนี้ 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 อ่ะ ตามใจต้องการนะครับ หรือว่าจะปิดไฟ เปิดไฟคืนอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ โดยรีโมทตัวเดียว control ได้หมด อ่ะโอเค ต่อมาครับ อ่ะเดี๋ยววางไว้อย่างนี้ก่อน อ่ะผมพูดถึงรีโมทนิดนึงครับ หลายๆ คนยังสงสัยว่าทำไมฉันได้ไปแล้วมันเปลี่ยนไฟเปลี่ยนอะไรไม่ได้ ดึงสลักออกจากไอ้นี้ก่อนนะครับ สลักฐานนะครับ เอาออกด้วยนะครับ 47,290 มือหนึ่งทั้งหมดประกัน 3 ปี ต่อมาเครื่องนี้ครับ เครื่องนี้โทนดำดุครับ ดำดุสเปคใคร ดำดุสเปคใคร อ๋อ สเปคของคุณเอดิสัน เอดิสัน bro you know อดิศรนะครับ กูก็อ่านชื่อเขาผิดนะครับ อ่ะโอเคครับ 34,990 ครับ เครื่องนี้เป็น Intel i5 ยังอยู่กันที่ Gen เดิมครับ ก็คือ Gen 13 13 400F 10 core 16 thread Turbo 4.6 GHz ครับ แรมเป็น 32 จิกครับ DDR4 bus 3200 จาก Viper Gaming เป็นแรม RGB โห ดูแรม อันนี้คือมันเป็น shade auto นะครับ เดี๋ยวมันก็เนี่ย เห็นไหมมันฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงลองหรี่ไฟนิดนึงครับหรี่ไฟในกล้อง อ่ะ รอดูโหมดมานะ เห็นไหมมันจะสลับสลับไปอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ M.2 ครับ เป็น NVMe ครับ จาก Kingston ครับ1 TB นั่นเองครับ การ์ดจอครับ Zotac Gaming ครับ GeForce RTX 4060 เป็นตัว8 จิก เป็นตัว 2 พัดลมนั่นเองจาก Zotac Gaming ครับ เมมบอร์ดตัวนี้เป็น H610M จาก Gigabyte นั่นเองครับ Power Supply ครับ 700 วัตต์ 80 พัทไว้จาก Xigmatek ชุดน้ำ 3 ตอน 360 มม นี่คุมโทนดำอย่างนี้เลยครับ สายน้ำร้อนน้ำเย็นปั๊มน้ำตรงนี้ลอกออกได้นะ นี่ลอกตรงนี้นี่ใสเลยนี่หรี่ไฟนิดนึงครับหรี่ไฟโอเค รู้เรื่องกระเบื้องแตกครับอ่ะชุดน้ำ3ตอนอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็คือเคสตู้ปลา Tsunami Vision 1262 เวอร์ชัน2 เหมือนเดิมครับ รีโมทอยู่ไหน รีโมทหาย รีโมทหายหรือเปล่า โอ้โหอ่ะเอารีโมทนี้แทนกันก็ได้ไม่เป็นไรครับ น่าจะอยู่ในห้องช่างนะครับรีโมทอ่ะ auto ไฟเป็น RGB ปิดไฟ เปิดไฟได้ตามใจต้องการอ่ะจบตามนี้ครับ3เครื่อง3ตาวันนี้ก็ถ่ายให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครกำลังมองหาคอมพิวเตอร์ก็ฝากร้านคอมดีๆที่BOSS PC ด้วยแล้วกันครับจัดสเปคได้ตามใจลูกค้าตามโจทย์ที่ลูกค้าใช้งานนะครับ งบเท่าไหร่ก็ทักมาคุยกัน อยากได้โทนเคสแบบไหน อยากได้เครื่องสไตล์แบบไหนโทนขาวโทนดำอยากได้หน้าจอกี่เฮิร์ตกี่นิ้ว ทักมาในแฟนเพจได้เลย แล้วสินค้าร้านเรามีแต่ของมือหนึ่งนะครับอ่ะตามนี้เลยที่BOSS PC ครับ